สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยรายการในเกม Broke Protocol นั่นเองวู้ฮู้ ซึ่งในครั้งนี้นะคะเราจะมีชีวิตอยู่ในเมืองกันค่ะ เกมนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นน้องๆ จี ที เอ เลยล่ะ เราสามารถเดินเที่ยวในเมืองนะคะ แล้วก็ปล้นชาวบ้านได้ด้วย โอ้โห เนื้อเรื่องน่าสนใจแล้วใช่ไหมก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องเข้ามาแต่งตัวละครกันก่อนดีกว่าค่ะ ตัวพี่แป้งนี่ต้องแบบภูมิฐานหน่อย <laughs> นี่ไม่ใช่ภูมิฐานแล้ว อันนี้มันหนวดงอก เออเอาแบบไหนดีนะตะลุงนี่ก็แก่เกินไป ดูไม่ค่อยมีแรงสู้เท่าไหร่ นี่ เด็กเนิร์ดหนวดทองดีกว่า ใส่หมวกแก๊ปดีไหมอ่า ใส่หมวกเป็นสีแดงนะคะ เอาละได้รูปร่างของเด็กเนิร์ดแล้ว ถึงเวลาบุกเข้าไปในเกมกันเลย ว้าว เข้ามาในเมืองแล้วค่ะ ตอนนี้มีผู้เล่นออนไลน์เยอะมากๆเลยนะคะ ทุกคนที่อยู่ในนี้เนี่ยนั่นก็เป็นคนที่ออนไลน์อยู่ทั้งนั้นเลย เอออันนี้เนี่ยมีร้านอะไรด้วย เข้าได้หรือเปล่า เออเข้าไปได้ <laughs> ไม่เป็นไร เดี๋ยวลองเข้าไปสืบดูก่อนค่ะ เฮ้ยหวัดดี มีมีใครอยู่หรือเปล่า วัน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  ตาลุงนี่ดูเหมือนว่าจะขับรถแล้วดูตัวจมเข้าไปในนั้นหวัดดีเพื่อน นายอย่ามาขัดขวางฉันได้ไหมเดี๋ยวฉันก็โชยโอ้โห คุยกันดีๆก็ไม่ได้พวกนี้ ชอบใช้กำลังความรุนแรงอยู่เรื่อย ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราเดินไปอีกฝั่งหนึ่งของถนนดีกว่าค่ะ ว่ามีร้านอะไรให้เราเข้าไปนะ เอออันนี้เนี่ยน่าจะเป็นบ้านคนปกตินะคะ ไม่รู้ว่าร้านไหนเข้าได้บ้าง เห็นไหมว่ามันจะมีแถบพลังงานด้วย เราเนี่ยนะคะต้องกินข้าวค่ะเฮ้ยตรงนี้มีพวกโจร เฮ้ยหยุดนะไอ้อย่าอย่าฆ่าฉันเลย โอ้โห มาเด้มาสายย่อกันเปล่าแข่งกันนะตึ๊บตึ๊บตึ๊บนี่ทำแบบนี้ทำแบบนี้ แกคิดว่าแกจะสู้กับฉันได้งั้นเหรอ ฉันเนี่ย หัวร้านระดับกองโจรเชียวนะ โห มีตำรวจเดินกันชุกชุม โจรนี่เดินผ่านไปไม่มีใครสนใจ เฮ้ยฉันเจอโจร วอหนึ่งเรียกวอสองวอหนึ่งเรียกวอสองมีโจรหัวล้านผ่านเข้าไปในมุมของถนน คุณตำรวจครับมันอยู่ตรงนี้ครับ คุณตำรวจ คุณตำรวจทำอะไรของเขาเนี่ยฮะ เกิดการจับกุมกันเกิดขึ้น ตำรวจ ตำรวจแล้ว เฮ้ยเดินข้ามถนนนะดูตามาตาเรือหน่อย โอ้ย ดูหัวใจของเราดิกำลังจะตายแล้วค่ะ ตอนนี้เนี่ยมันยังเป็นตัว demo อยู่นะคะ อีกหน่อยเนี่ยพวกร้านพวกนี้เนี่ยก็จะเข้าได้ทุกร้านเลยล่ะ เฮ้ยดูแม่สาวคนนี้สิ สวยชะมัดเลย ใครบอกว่าฉันเป็นสาว ฉันเป็นหนุ่มต่างหากเล่า เฮ้ยเฮ้ยมองหน้าหาเรื่องฮะ มองหน้าหาเรื่อง เฮ้ยไปไหนไปไหน ไอ้หน้าลอยฮะไปไปไหนแล้ว ไง ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ <laughs> ต่อหน้าต่อตาเกิดอะไรกันขึ้นเฮ้ยฉันอยากนั่งรถไปด้วยขอนั่งรถไปด้วยได้ไหมไม่ได้หรอกรถนี้ฉันเพิ่งขโมยเข้ามาแวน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  เออเป็นยังไงบ้างเพื่อนโอ้โหเกิดการชกต่อยกันเกิดขึ้นนี่แกฆ่าเขาทำไมแกฆ่าเขาทำไมเฮ้ยแกฆ่าเขาทำไมนี่เลยนี่เลยเอาดิเฮ้ยแกคิดจะสู้กับฉันเหรอนี่ฉันกำลังฆ่าไอ้นี่อยู่เอ้ยอยากมีเรื่องไงอยากมีเรื่องมีเรื่องฆ่ามันเลยฆ่ามันเลยโอ้โหตีตีเลย <laughs> ได้ของมันมาแล้วค่ะโอ้โหของเยอะเหมือนกันนะเนี่ย มา take all เอามาให้หมดเลยโอ้มีทั้งเสื้อกางเกงแล้วก็อื่นๆค่ะ เอาละตอนนี้ฉันได้ของมาแล้วเอ้ยเฮ้ยคุณตำรวจครับผมไม่ได้ทำอะไรครับแกฆ่าคนฉันเห็นว่าแกฆ่าคนผมไม่ได้ฆ่าครับคนผมช่วยปกป้องคนเมื่อกี้ครับไปถามเขาก็ได้ฉันฉันไม่สนใจเราต้องฆ่าตำรวจแล้วไม่นะไม่นะคุณตำรวจ โดนโดนอ้าว no นี่เราโดนคุมขังอยู่ในคุกค่ะ ข้างนอกชุลมุนมากเลยดูสิ กำลังเกิดการจับคุมกันเกิดขึ้นเฮ้เพื่อนออกมาได้เลยข้างนอกตรงนี้ปลอดภัยมากเดี๋ยวฉันช่วยนายออกมาเองฉันติดอยู่ตรงนี้ประมาณสองนาทีอะเพื่อนเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะฉันตามไปสมทบไอ้แกนั่นหัวล้านมาก โอ้โหดูอุ้ยมีบอดี้การ์ดมาพวกเขาจะฆ่าเราเพราะว่าฉันฆ่าตำรวจไปคนนึง <laughs> ไอ้นั่นเหยียบหัวเพื่อนเดี๋ยว สนนักใช่ไหมพวกแกนี่ยิงให้ตายให้หมดเลยโอ้คุณตำรวจครับผมจะไม่ทำแล้วครับผมขอโทษครับเออพวกเรามาเล่นฟุตบอลกันดีกว่าแก้เครียดนะเฮ้ยมีคนแหกคุก มีคนแหกคุก นี่ไงเราออกได้เราออกได้เยี่ยมโอ้โหคนแหกคุกเต็มเลย ตรงนี้มีกระเป๋าใครไม่รู้ละขอดูหน่อยตรงนี้มีตังค์ไหมโอ้โหมีชุดชุดนักโทษฉันไม่เอาหรอกชุดนักโทษอะ เฮ้ยและแล้วเราก็หลุดออกมาจากคุกเรียบร้อยแล้วเฮ้โอ้โห เดี๋ยวทำไมตำรวจตามเรามาแบบเนี้ยเฮ้ยไอ้นั่นละมันยังใส่ชุดคนคุกอยู่เลยคนคนคุกโอ้ เอ้ยผมไม่ได้เป็นไรครับคุณตำรวจผมยังแค่ไม่ได้เปลี่ยนชุดเท่านั้นเองตรงนี้นะคะเป็นเออสนามบินเหรอถ้างั้นเราหนีหนีออกนอกประเทศไปเลยดีกว่าไปเร็วนี่มันอยู่ในนั้นแล้วเราต้องทำผลงานช่วงนี้เนี่ยไม่มีผลงานเลยได้ครับหัวหน้าเดี๋ยวเราจะตามไปครับ นี่ออกไปตรงนั้นค่ะตรงนี้มีลานกว้างอาจจะมีเครื่องบินก็ได้มีนั่นไงบายคุณตำรวจผมไปแล้วนะครับ แล้วเจอกันแน่ขึ้นไปบนเครื่องบิน <laughs> เฮ้ย เออเราเข้าไปไม่ได้คุณตำรวจผมเข้าไปไม่ได้ถ้างั้นตาต่อตาฟัดต่อฟัดอ่ะอ้าว โดนอะไรอ่ะคุณตำรวจตดใช่ไหมเนี่ย อ่ะมองซ้ายมองขวา รถอันนี้เนี่ยมันไม่มีเจ้าของนี่นะ ถ้างั้นเราเข้าไปได้หรือเปล่าเอ้ยโอ้เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นอะทำไมอะเฮ้ยใครทำอะไร ฉันอยากจะขึ้นรถคันนี้ ฉันจะ drive เยี่ยมงาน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 เอ้ยโอ้โห มันคิดจะฆ่าเราเพื่อนมันคิดจะฆ่าเราไอ้นั่นเปลือยนั่นเปลือยเกิดอะไรขึ้นอะอ๋อฉันเนาะฉันกำลังระบำหน้าท้องอยู่ไงระบำนูด นั่นคนนั้นตำรวจใช่ไหมแกคือตำรวจใช่ไหมไม่นะแกแกคือตำรวจใช่ไหมเอ้ยโอ้โหเอออืมเงี้ย ดีเลยครับข้ามถนนนี่อันนี้ไม่ใช่ไฟแดงนะเฮ้ยนี่มันไฟเขียวอ่า เดี๋ยวตำรวจอยู่ตรงไหนวะเอ้ยไอ้ลุง นี่นะกลับรถกลับรถฉันกลับรถฉันฉันไม่กลับรถแกเด็ดขาดเฮ้ยแกมาชนท้ายฉันทำไมเนี่ยอ้าโอ้โหคุณตำรวจอือโอ้โหคุณลุงคุณลุงโมโหร้ายคุณตำรวจใส่กระเป๋าใส่กระเป๋าสีชมพู คุณตำรวจใช้มีดอิโต้ฮะตำรวจไหนใช้มีดอิโต้ ฉันไปขโมยมาจากร้านสับหมู เอ๊ะแถวนี้มันต้องมีร้านอะไรให้เราเข้าไปได้สิเฮ้ยนี่มันร้านผับเกิล เอ็กซ์ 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 โหร้านนี้น่าเข้ามากเมื่อไหร่จะอัปเดตสักทีเน่รีบไปหน่อยสิฉันต้องรีบหาที่จอดนะผับเกิล เอ็กซ์ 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 เนี่ยจะโอ้โห ชนกันกระหน่ำคุณตำรวจถึงกับหงายเงิบไม่ไหวแล้วตรงนี้อันตรายมากตรงนั้นมีไฟอะไรวับวับ เฮ้ย เข้าได้เหรอ เฮ้ยที่นี่เข้าได้ อ้าวเสร็จโจรอ่ะนี่มันสถานีตำรวจนี่พวกแกเข้ามาทำอะไรนะฮะฮะอยากเข้าคุกกันหรือไงเออผมแต่งคอสเพลย์เป็นโจรนะครับ เข้ามาดูสิว่าตำรวจทำอะไรกันบ้าง คุณตำรวจทำอะไรเหรอครับเออฉันน่ะเหรอตอนนี้เนี่ยฉันได้ของกลางมาเต็มเลยนั่นก็คือโยเกิร์ตรสเนยยังไงล่ะอือหือเอองั้นถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมขอหน่อยนะครับคุณตำรวจครับเดี๋ยวผมเอาไปพิสูจน์หลักฐานให้นะครับเฮ้ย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 คุณตำรวจอย่าตำรวจอย่าสิอย่าสิ นี่อะไรอะโอ้นี่มันห้องอะไรเนี่ยมีคอมพิวเตอร์ด้วยฉันก็อยากเป็นตำรวจบ้างเหมือนกันน่ะนี่พวกแกเล่นเป็นตำรวจกันนานแล้วนะฉันขอเล่นเป็นตำรวจบ้างไม่ได้เหรอ เฮ้ยไม่ไหวแล้วต้องรีบออกไปได้ปืนมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปซุ่มยิงก่อนฮ่า เติมกระสุนให้เรียบร้อยแม่สาวหน้าลอยนี่นี่นี่ เฮ้ยอย่าอย่าอย่าทำได้เอออ้าวโอ้โหมันเหยียบเรามันเหยียบเราเฮ้ยแกกล้าเหรอแกกล้าทำกับฉันอย่างนี้เหรอฮะอืมฉันกระสุนหมดแล้วโอ้ลากอยลากอยเฮ้ยอย่าหนีสิเฮ้ยอย่าหนีสิคุณตำรวจครับไอ้นั่นมันยิงผมครับอืมสวัสดีครับคุณตำรวจครับ คุณตำรวจตรงนี้ก็ เดี๋ยวก็โอ้โห มันคิดว่าจะมาเอาของเราง่ายๆมาครั้งที่สองแล้วไงเออดีปล่อยให้มันทำโยคะอยู่อย่างนั้นแหละ ไม่เอาแล้วเลิกวิถีโจรดีกว่า เฮ้ยเข้าร้านเบอร์เกอร์ชื่นฉ่ำอุรายินดีต้อนรับทุกคนครับที่นี่ร้านเบอร์เกอร์เนื้อหมาครับเข้ามากินได้ตามสบายโอ้ ร้านนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นร้านที่ดีเหมือนกันนะคะเนี่ย บิ๊กแม็กตั้งสิบสี่บาทเบอร์เกอร์สิบสองบาทรู้สึกมันจะไม่มีบ้านไหนให้เราเข้าได้เลยนะคะคุณตำรวจครับว่าไงแล้วพวกเราจะไปเอาข้าวมาจากไหนล่ะครับคุณตำรวจอ๋อกินหญ้าสิแกแถวเนี้ยหญ้าเยอะกินไปเลย เฮ้ยอะไรของเขาเนี่ยโอ้โห นี่เกิดอะไรกันขึ้นเนี่ยการจราจรติดขัดครับเกิดอะไรกันขึ้นไหนบอกฉันสิดูเหมือนว่าจะมีคดีฆ่าคนตายอยู่แถวนี้นะครับเขาซ่อนไว้ในพุ่งหญ้าเออเดี๋ยวผมจะจัดการให้เร็วที่สุดนะครับท่านอบต ฉันไม่ใช่อบตฉันคือนายอำเภอต่างหากเรา ตัว เอ ที เอ็ม ว้าว สามารถกดเงินออกมาได้ค่ะ เฮ้ยไหนดูสิไหนดูสิอุ้ยโอ้เอาเอาเอาเฮ้ยเฮ้ยโดนดูดโดนดูดเข้าไปในตู้ เอ ที เอ็ม ว้า เฮ้ยตรงนี้เป็นร้านกาแฟค่ะเราเข้าไปได้ไหนลองดูสิยินดีต้อนรับครับคุณลูกค้าเชิญเข้ามานั่งข้างในก่อนได้เลยครับ ว้าวเออคุณตำรวจครับมาทำไมครับเนี่ยเออคือฉันก็อยากจะกินกาแฟบ้างนะโอ้อย่าเอาอีโต้มาในร้านกาแฟนะตรงนี้มีเค้กน่ากินมากๆเลยมีทั้งสตรอเบอรี่นะคะชีสเค้กแล้วก็ช็อกโกแลต เอาอะไรดีครับคุณลูกค้าผมอยากได้เค้กเนี่ยนะครับนี่ยี่สิบเอ็ดบาทซื้อมาหนึ่งอันอ้าว โอ้โหเราไม่มีตังค์อะทำไงดี คุณตำรวจครับผมไม่มีตังค์อะ ขอยืมตังค์หน่อยได้ปะครับฉันก็ไม่มีตังค์เหมือนกันตังค์ของฉันเนี่ยโดนเมียยึดไปหมดละ โห นี่มันร้านอะไรเนี่ยต้องลองเข้าไปดูหน่อยเผลอๆเนี่ยที่เนี่ยจะขายอาวุธว่าแล้วโอ้โห มีการลองเออมาลองอะไรกันตรงนี้ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับวันนี้เนี่ยชอบกันหรือเปล่าถ้าชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แป้งด้วยนะคะแล้วก็เฮ้ยนี่เราได้เงินมาห้าบาทเอามาเลยเอามาให้หมดเยี่ยมนี่นายได้เท่าไหร่อ่ะฉันน่ะเหรอโหได้มาเพียบเลยดีดีมากดีมากเฮ้ยได้มาห้าบาทแล้วหนีแล้ววุบเอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะคะบ๊ายบายเฮ้ยมีชีเปลือยเข้ามาในสถานีตำรวจไล่จับมันแล้วโอ้อย่าเลยครับก็ช่วงนี้อากาศมันร้อนนะก็เลยต้องแก้ผ้าหน่อย น้องๆคนไหนที่อยากดูคลิปใหม่ๆของพี่แป้งก่อนใครนะคะก็อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ให้พี่แป้งตรงนี้เลยแต่ที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะนั่นก็คือการกดที่กระดิ่งแจ้งเตือนค่ะรับรองเลยว่าพี่แป้งลงคลิปปุ๊บน้องๆจะได้เห็นคลิปปั๊บทันทีเลยใครยังไม่กดเนี่ยนะคะก็อย่าลืมกดกันด้วยนะกดเลยกดเลยกดเลยจะได้ดูเป็นคนแรกๆเลยเนาะ